สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย Channel มื้อนี้อยู่ร้านลาบครับพี่น้องพระรามห้าครับพี่น้อง มาเด้อปิ้งปลาครับ กลับบ้านเข้าพรรษาครับพี่น้อง ปลาแล้วครับพี่น้องนี่ปลาครับ ปลา เป็นปลาดุกครับพี่น้อง กัน นี่แหละครับพี่น้อง การปิ้งปลาครับ ปลาดุกครับมีไก่ไข่ไก่ปิ้งครับพี่น้อง ไข่ครับพี่น้อง มีขายอยู่เด้อครับพี่น้อง ไข่ไข่ไข่ ไก่นะครับปิ้งไก่ ไก่จะปิ้งปลาครับพี่น้อง โอ้ยไงปิ้งครับพี่น้องปิ้งแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาปิ้งแห้งแล้วครับพี่น้อง ปิ้งดูบ่ได้ครับปิ้งดูบ่ได้ ไหมครับมันสิ บ่งามครับ น่ากินเด้อครับพี่น้องเด้อฝีมือผมไม่กินง่ายๆเด้ ครับพี่น้อง แบบนี้ก็จะอร่อยนะครับพี่น้อง ปลาดุกน่ากินครับพี่น้องปลาดุกน่ากิน ครับพี่น้อง ปลาดุกน่ากินครับปลาดุกเป็นส่วนใหญ่ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับบ่มีหยังครับพี่น้อง ปลาดุกก็ น่ากินครับพี่น้อง ควรครับพี่น้องนี่แหละมาปิ้งครับมาปิ้งย่างครับพี่น้อง ครับมันก็ปิ้งไปจั่งซี้แหละครับพี่น้อง กำลังปิ้งครับพี่น้อง ปลาดุกย่าง แซ่บครับพี่น้อง ว่าแล้วขี้เหร่บ่ นี่ครับมันก็เจ้านี่แหละครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกก็ยังสุกครับพี่น้อง บ่ายสามแล้วครับ ในร้านเรียนกับกับ ทางเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกันอุดหนุนได้เลยครับพี่น้อง ปลาดุกครับพี่น้องปิ้งกับปลาดุกกับเราไปพี่น้อง นะครับปิ้งไก่ปิ้งไข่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 ปิ้งเด้อครับพี่น้อง แล้วก็มาปิ้งไก่ครับพี่น้อง ไก่ย่างปลาดุกย่าง น่ากินครับพี่น้อง จากสี่โมงผมก็เทแล้วยังแต่แต่แต่ต้องพี่น้อง ปิ้งกับปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกย่างนะครับพี่น้อง ฝากอุดหนุนด้วยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ได้ มาร้านน่ะเปิดบ่ายสองครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ไก่ย่างไก่ไข่ ปลาดุกน่ากินครับพี่น้อง ปลาดุกน่ากินครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอามาปิ้งปลาดุกแล้วครับพี่น้อง กับวันเข้าพรรษาครับพี่น้องกับวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาขายเหล้าไม่ได้ หยุดสามมื้อครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ เปิดวันอังคาร นะครับ อันนี้ก็มาปิ้งปลาดุกครับ นะครับพี่น้องลูกค้าเข้าแล้วครับพี่น้องขอสองพันครับพี่น้อง ครับพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยขายเนี่ยเด้อครับน้อง แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยครับขอขอบคุณครับ